Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
เราเดินใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะครับ วิวสวยมากครับผม นี่คือชั้นแรกนะครับผมของน้ำตกถ้ำพระนะครับ ดูเด็กๆเล่นน้ำกันมีความสุขมากนะครับ ตอนนี้อากาศคือไม่มีเมฆเลยครับ ร้อนมาก เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลความปลอดภัยนะครับผม สบายใจได้นะครับ เจ้าหน้าที่เราจะคอยดูแลอยู่นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าน้ำตกที่นี่กว้างและก็ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากจริงครับ นี่คือชั้นแรกเองนะครับ เราต้องขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ถึงถึงจะถึงชั้นที่มันสวยที่สุดนะครับ อันนี้คือเด็กๆกำลังเล่นสไลเดอร์นะครับ เป็นสไลเดอร์ธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ ข้างบนนู้นจะเป็น ชั้นบนสุดนะครับผมต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ นี่เรากำลังจะเดินไป ชั้นบนของน้ำตกถ้ำพระนะครับ ดูนะครับ สูงมากนะครับผม เราเดินมาถึงชั้นบนแล้วนะครับผม ครับผมดูดีนะครับโอ้โหสวยมากครับ ชั้นบนสวยมากนะครับผม มีสไลเดอร์ด้วยนะครับผม เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ จุคนได้เยอะมากนะครับ จะสังเกตนะครับ เห็นตรงนั้นจะเป็น รูปปั้นพระนะครับผมนั่นคือน้ำตกถ้ำพระนะครับ นี่คือชั้นบนสุดนะครับผม ชั้นบนสุดนะครับ นี่คือจุด จุดที่ทุกคนต้องมานะครับ สวยมากครับ มันเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะครับผม คือใหญ่จริงๆ ดูดิครับ คนเหลือตัวเท่ามดเอง นะครับผม โอ้อลังการมากครับ สวยอลังการมากครับ ตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์ธรรมชาตินะครับ เด็กๆก็จะวิ่งมาเล่นกันตรงนี้นะครับ ก็จะไหลไปตรงนู้นนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับทุกคน ถ้าใครจะมานะครับ แนะนำให้มาช่วงฝนชุกๆนะครับ ติดตามข่าวสารแล้วก็มาช่วงนั้นนะครับทุกคน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ